ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ทุกคน ตอนนี้ยายติดหนึบกับซีรีส์เรื่อง ซ่อนรักชายาลับ Are You The One มาก ไม่แปลกใจเลยที่พอปล่อยสตรีมมิ่งไม่ถึงอาทิตย์ ก็ขึ้นอันดับหนึ่งในตาราง WeTV HOT ทันที ยินดีกับหวังฉู่หราน และจางหว่านอี้ กับความสำเร็จแบบสุดปังครั้งนี้ด้วยนะคะ ซ่อนรักชายาลับ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุค ที่สร้างมาจากนิยายดัง บอกเล่าเรื่องราวของหลิวเหมียนถัง สาวงามความจำเสื่อม ที่มีสามีไม่เป็นโลเป็นพายใดๆ แค่เล่นหมากรุกได้นิดหน่อย นามว่าชุยจิว ทั้งสองขายทรัพย์สมบัติประดามีนะคะ แล้วก็ย้ายจากเมืองหลวงมาอยู่หมู่บ้านหลิงเฉียน ที่มีชื่อเสียงเรื่องเครื่องปั้นดินเผา หวังเริ่มกิจการเล็กๆของครอบครัว แต่ นั่นเป็นเพียงฉากหน้าเท่านั้นค่ะทุกคน ความจริงแล้ว สิ่งที่ทุกคนเห็นเป็นเพียงกับดัก ที่แม่ทัพใหญ่ไหวหยางอ๋องชุยสิงโจวผู้รับบทสามีจำเป็นเซตขึ้นค่ะ เพื่อล่อจับจอมโจรชื่อดัง ลู่เหวินศัตรูตัวฉกาจที่เขาตามล่ามานานปี ท่านอ๋องมั่นใจมากว่าการที่บังเอิญโชคดีได้ช่วยชีวิตลิวเหมียนถัง อนุภรรยาสุดที่รักของลู่เหวินไว้ได้ แล้วใช้นางเป็นเหยื่อล่อนั้น ก็จะทำให้ลู่เหวินต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอน แต่คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิต สิ่งที่ท่านอ๋องไม่คาดคิดก็คือลิวเหมียนถังนางเอกของเรา นางจะมีเสน่ห์น่าหลงไหลถึงเพียงนี้ ยิ่งรับบทสามีภรรยานะคะ ที่ต้องร่วมเรียงเคียงหมอนใกล้ชิดกัน ความหวั่นไหวก็บังเกิด ความอุทิศตนเป็นภรรยาที่แสนดี น่ารัก ฉลาดและอบอุ่นของนางเอก โดนใจท่านอ๋องทุกประการ เรียกว่าตกลงไปในกับดักของตัวเองเต็มๆค่ะ ที่พีคที่สุดก็คือ ลู่เหวินที่ท่านอ๋องรอคอยนั้น ก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าตัวเองมาตั้งแต่ต้น ใช่แล้ว ที่แท้นางเอกก็คือจอมโจรลู่เหวินนั่นเอง โอ้โห ต้องยอมรับเลยค่ะว่าหวังฉู่หรันนะคะ เอาอยู่จริงๆกับบทนางเอกเรื่องนี้ค่ะ สีหน้าแววตา inner แตกต่างชัดเจนระหว่างสอง character ค่ะ ยิ่งความสวยนั้นไม่ต้องพูดถึง สวยหยด สวยแท้แรตะลึง สวยจนพระเอกนะคะ ก็มองไปทอดถอนใจไป อารมณ์มองได้กินไม่ได้ น่าสงสารเป็นที่สุด แถมบทในซีรีส์นะคะ ก็ปรับให้ท่านอ๋องเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษมาก ฉากบ่อน้ำพุร้อนที่ยายรอคอย นึกว่าเขาจะเอาดอกัน ก็เกินเลย ไม่เป็นไรค่ะ ตอนเนี้ยก็ได้แต่หวังน้ำบ่อหน้า พระเอกนั้นนะคะ หลังจากนางเอกตามไปอยู่เคียงกายยามออกศึก ก็ซึ้งใจหนักค่ะ คลั่งรักนางเอกสุดๆไปเลย ถึงกับประกาศกับท่านแม่ว่า ถ้าไม่ใช่คนนี้ ชีวิตนี้ก็จะไม่ยอมแต่งกับใครอีกค่ะ แม่มันต้องอย่างนี้สิ อย่างนี้สิ สมมงพระเอกในดวงใจ ยิ่งพอรู้ว่านางเอกคือลื่อเหวิน โอ้ยแต่เตือนใจกลัวเมียทิ้ง น่าสงสารเป็นที่สุดค่ะ ก็ไม่ได้รู้เลย ว่านางเอกเนี่ย ความทรงจำกลับมาตั้งนานละ แถมใจอ่อนยอมอภัยให้แล้วด้วย ตามฉบับนิยายนั้นนะคะ หลังจากทั้งคู่ได้แต่งงานกัน ก็รักกันมากค่ะ นางเอกฉลาดปราดเปรื่องนะคะ ช่วยพระเอกให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งสำคัญไปได้ และที่สำคัญเรื่องนี้จบดีดีค่ะ หวานฉ่ำเวอร์ ยายคิดว่าฉบับซีรีส์ก็น่าจะจบดี happy happy ค่ะ ใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ ยายป้ายยาตามไปดูด่วนๆ สนุกมาก มีจำนวน 40 ตอนจบที่ WeTV ทั้งซับไทยและภาคไทยที่จะตามมานะคะ